มาดูอาหลังดีกว่าว่าอาหลังจะหมดเท่าไหร่ นะขอไม่เกินพันห้า อาหลังขอไม่เกินพันห้าครับผมนะ ทำไมมันเกลือจังแต่ละคนแบบเฉลี่ยอยู่ที่ สองพัน up อะนะตอนนี้เราหมดไปสามร้อยห้าสิบแปดเพชรนะครับผมนะเดี๋ยวเผาหัวก่อนอีกสักรอบนะฮะสิบเก้าเพชรมา skin ปืนไปเอาไปไหนก็ไป นะต่อเลยครับผมสิบหมุนมันต้องมาสิครับโทเค็นนั่นไงบอกแล้วโทเค็นแรกมันต้องมาเออมันต้องแบบนี้สิครับสุดยอดไปเลยอ่าบวกเข้าไปบวกเข้าไปบวกร้อยเจ็ดสิบเก้านะ ห้าร้อยสามสิบเจ็ดเพชรครับผมนะห้าร้อยสามสิบเจ็ดเพชรได้มาหนึ่งโทเค็นนะ ยังเหลืออีกต้องสองโทเค็นอ่ะมันจะหมดเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยหลังกลัวหมดเยอะจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องเอาแบบนี้ครับผมนะแก้เคล็ดแก้เคล็ดใช้ทุกสูตรครับผมใช้ทุกสูตรที่เรามีอ่ะ เออไปสิบเพชร สิบเพชรอะไรสิบหมุนดิครับผมนะบวกอีกร้อยเจ็ดสิบเก้าเป็นเจ็ดร้อยสิบหกเพชรแล้วนะเป็นเจ็ดร้อยสิบหกเพชรแล้วนะแล้วมันออกอะไรวะเนี่ยตัวละคร รีเลยรีตู้ด้วยนะใช้วิธีการรีตู้นะครับผม ใช้วิธีการรีตู้ มันต้องได้สิครับมาอยู่ที่คอนต้องได้สิครับไปครับผมอีกสิบหมุนนี่ไงโทเค็นมา โอ้ยตัวละครออกเนี่ยตัวละครยังวะ เบื่อแล้วเนี่ย ออกตัวละครยับยับเลยอ่ะ อุ้ยแปดร้อยเพชรแล้วนะหลังหมดไปแปดร้อยเพชรแล้วนะครับ แค่สามโทเค็นเองไม่ต้องให้มันออกยากจังวะ เกินไป เกินไปครับลูกผีเกินไปครับลูกผีดูขนาดย่อยยังไม่ได้อ่ะ
Oh no!
เฮ้ย เฮ้ย หมุนเผาทิ้งเลยสามรอบ เฮ้ยกูเริ่มเครียดแล้วว่ะกูเริ่มเค็มแล้วว่ะไตเริ่มถามอ่ะเฮ้ยนั่นไงมาแล้วโทเค็นเอกูกำลังจะบ่นบ่นดีเลยเฮ้ยน่ารักที่สุดเฮ้ยน่ารักที่สุดเลย บวกสิบเก้าบวกสิบเก้าบวกสิบเก้าเมื่อกี้กดไปร้อยเจ็ดสิบเก้าใช่ไหมใช่ป่าวะเออใช่ อ่ะหมดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เพชรแล้วทุกคนมาโทเค็นที่สองของเรามาแล้วครับทุกคน โทเค็นที่สองของเรามาแล้วแกตื่นกันอ้าวดีใจแล้วเริ่มยิ้มออกละมาต่อมาร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชรโทเค็นโทเค็นโทอ้าว มึงไปหยุดทำไมด้านหน้าครับผมหมุนเองก็แหละ ไปสามรอบ หมุนทีละหนึ่งนี่แหละเฮ้ยเกือบนะเกือบนะใกล้นะใกล้นะหมุนทีละหนึ่งนี่แหละสอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับไปเลยครับ นั่นไงบอกแล้วเอา โอ้โหด้านหน้าเลยอ่ะเฮ้ยแล้วทำไมไม่หยุดวะ มันดื้อมันดื้ออุ้ยอยู่ด้านหน้าอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยมันอยู่ด้านหน้าเลยอ่ะบวกสิบเก้าไปนั่นน่ะล็อกที่เดิมเลยอ่ะ เฮ้ยมันล็อกที่เดิมเลย โอ้ยทำไมมันยากจังเลยอ่ะ โอ้ล็อกอยู่ที่เดิมอีกแล้วทุกคน นั่นไงนั่นไงโอ้ยสี่รอบก็สี่รอบอ่ะ รอบที่ห้าดิ นั่นล็อกอยู่ที่เดิมอ่ะบวกสิบเก้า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  นะหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะ ขอเถอะจริงๆนะจะล็อกอยู่ด้านหน้านั้นมาโอ้ยโมโหแล้วเว้ยหลังโมโหแล้วไปสิบหมุนครับได้ก็ต้องได้หรอวะจังหวะนี้นะนั่นไงเย่เอ้า อะไรอะเบรกด้านหน้าอีกแล้วโอ้เหมือน ผมว่ามันแกล้งผมอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้มันแกล้งผมอ่ะได้ผมว่าแม่ง ได้แน่นอนแหละ ถ้ารีเกมแล้วมันจะได้นะทุกคนมันจะมันจะแก้แบบมันจะหายบั๊กอ่ะเออแบบตู้บั๊กอย่างเงี้ยนี่ไงอาหลังบอกแล้วอุ้ยมุมเดิมเลยอ่ะ มันเป็นอะไรกับมุมด้านหน้าโทเค็นวะมึงไม่ออกโทเค็นเลยเฮ้ยไม่อยากลุ้นแล้วนั่นไงโอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันแกล้งผมอ่ะทุกคนมันแกล้งหลังว่ะห้าหกเจ็ดเลขเจ็ดเป็นเลขมงคลในการสุ่มของ นั่นไงเย้โอ้ย โอ้ยมันเป็นอะไรอ่ะมันทำไมต้องเบรกอยู่ด้านหน้าด้วยวะทำให้เหลือใจอ่ะ สี่รอบนะสิบเก้าสี่รอบนะ เอออย่างนั้นแหละโอ้ยมันเป็นไรวะตรงด้านหน้าเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่แล้วอ่ะ บวกสิบเก้าบวกสิบเก้าบวก สิบเก้าบวกสิบเก้า บวกร้อยเจ็ดสิบเก้าสองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่แล้วครับผมมา ตรงเดิมเลยอ่ะ อย่างเดียวเลยอ่ะ ชิบหายเลยอ่ะเฮ้ยทำไมเกลือจังเลยเออสักทีเว้ยโอ้ยเรียบร้อยหมดออกว้าวเฮ้ยโอ้สักทีโอ้กราบงามๆขอกราบงามๆเลยโทเค็นยูนิคอร์นมึงโอ้โหไม่ต้องยิ้มเลยนะไม่ต้องยิ้มไม่ต้องทำตาแบบปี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 ดีใจสิดีใจสิบวกร้อยเจ็ดสิบเก้า สามพันสามร้อยห้าสิบแปดเพชรครับ
Oh no!
โคตรเกลือเลยอ่ะ สามพันเพชรเลยอ่ะนะครับผมนะก็เรียบร้อยครับผมนะอาหลังก็สามารถนะแลกหมัดยูนิคอร์นได้แล้ววัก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  หมดไป สามพันสามร้อยห้าสิบแปด เพชรครับทุกคนนะใครที่สุ่มแล้วนะครับผมมาบอกอาหลังหน่อยครับมีใครเยอะกว่านี้ไหมหรือมีใครน้อยกว่านี้คอมเมนต์บอกใต้คลิปให้หน่อยทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขออนุญาตไปแดกเกลือก่อนครับทุกคนผมขออนุญาตไปแดกเกลือไปล้างเกลือออกก่อนนะเค็มชิบหายเลย